สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากในชีวิต นั่นก็คือ การนอนหลับค่ะ แต่ไม่ใช่แค่นอนเฉยๆนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกว่า ในแต่ละช่วงวัย เราควรนอนกี่ชั่วโมงถึงจะดีต่อสุขภาพมากที่สุด ใครนอนน้อยเกินไป หรือมากเกินไปอยู่ ลองฟังดูนะคะ เด็กแรกเกิดถึงเด็กเล็ก ศูนย์ถึงห้า ขวบ วัยนี้การนอนคือพื้นฐานของการเจริญเติบโต เด็กแรกเกิดควรนอนประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน เด็กวัยหัดเดิน หนึ่งถึงสอง ขวบ ก็ควรนอนราวๆ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมง เพราะสมองจะพัฒนาเต็มที่ตอนนอนค่ะ ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตทำงานดีสุดช่วงนี้เลย วัยเรียน หกถึงสิบสาม ปี วัยเรียนควรนอน เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน เพราะเป็นช่วงที่ต้องใช้พลังสมองในการเรียนรู้เยอะมาก การนอนเพียงพอจะช่วยให้จำดี สมาธิดี อารมณ์ดีด้วยค่ะ วัยรุ่น สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี วัยที่ต้องเจอการบ้าน กิจกรรม และมือถือ แต่ร่างกายยังต้องการการนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน หลายคนอดนอนตอนดึกแล้วสะสมนอนไม่พอ เสี่ยงซึมเศร้า น้ำหนักขึ้น และสมาธิสั้นได้นะคะ วัยผู้ใหญ่ สิบแปดถึงหกสิบสี่ ปี วัยทำงาน วัยพ่อแม่ ควรนอนประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน อย่าประมาทกับการนอนน้อยนะคะ เพราะเสี่ยงโรคเรื้อรัง ความจำเสื่อม และหัวใจวายได้เลย ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป แม้ร่างกายอาจไม่ต้องการนอนเยอะเท่าวัยเด็ก แต่ก็ยังควรนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน และควรนอนให้สนิท มีคุณภาพ เพราะการนอนกระตุกหรือตื่นบ่อย อาจทำให้เหนื่อยเรื้อรัง จำไว้เลยนะคะ การนอนคือการบำรุงร่างกายแบบเงียบๆ นอนให้พอดีในแต่ละวัย ไม่ใช่แค่พัก แต่คือการต่ออายุ สุขภาพกายใจ และพลังในทุกๆวันค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องประโยชน์ดีมีทุกวันด้วยนะคะ เพราะทุกวันของคุณจะมีเรื่องดีๆแบบนี้เสมอ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ